ช่วงวิกฤตปี สี่สิบ เนี่ยเป็นช่วงที่ชาร์คตุ๊กเคยออกมาพูดเหมือนกันว่า
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยทุกอย่างมันพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตา
อ๋อ คือเขาบอกว่าความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดนะตอนเด็กๆนะเราอยู่เหมือนวิ่งอยู่บนทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์นะไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องมาเจอเรื่องวิกฤตเลยนะพอมันเกิดวิกฤตปุ๊บอะมันแยกเลยนะอะไรร่วงอะไรรอดต้องบอกว่าตอนนั้นอะที่รอดอยู่คือเรื่องของประกันที่รอดนี่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเรียกว่าสิ่งที่ชอบกับสิ่งที่ถนัดมากกว่าจะบอกว่าคุณพร้อมแล้วเนี่ยคุณทำสิ่งที่ชอบได้แต่ว่าถ้าคุณยังไม่พร้อมยังตั้งเนื้อสร้างตัวอยู่นะคุณเลือกสิ่งที่ถนัดเถอะตอนทำเบี้ยประกันภัยก็ไม่ถึงสิบล้านอะ
อา ครับ
แต่ความที่เขาถนัดนะคะ
อืม
แล้วถนัดแล้วโฟกัสพอทำปุ๊บเนี่ยก็โหมันเพิ่มขึ้นเนี่ยโตทีนึงเป็นพันเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนเนี่ยเขาบอกว่าตุ๊กทำไมไม่กลับไปเล่นดนตรีตอนนั้นน่ะมันเร้าใจไงเล่นเปียโนเนี่ยมันที่บอกมันเป็นธุรกิจแบบบำรุงสุขอันเนี้ยมันคือการบำบัดทุกข์และตุ๊กเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่าใครรังเกียจหรือเปล่าไม่นะตอนแรกๆอาจจะพูดปุ๊บเนี่ยเขายังไม่มั่นใจเรานะเคยเกิดเคสที่ลูกค้าชนคนเสียชีวิต
<chuckles> ครับ ครับ
ลูกค้าไฟไหม้หมดทั้งตึกเลย
ครับ
ธุรกิจเนี่ยถ้าไม่มีประกันวันนั้นเขาเดินต่อไปไม่ได้ถ้าไม่มีประกันเนี่ยคือวันนั้นเนี่ยเขาแบบไม่รู้จะเดินยังไงต่อใช่ไหมคะเนี่ยเราก็เห็นเห็นว่าเราอะได้เป็นการช่วยเหลือ
แย่เลย